สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง The Silencing 2020 เกิดเหตุคดีปริศนาในป่า เขาจึงต้องสืบระห่ำเพื่อหาคนลงมือ ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นกลางป่า มีศพลอยมาตามน้ำก่อนจะเกยตื้นขึ้นฝั่ง เป็นหญิงสาวผิวขาวคนหนึ่งครับ ตัดมาที่กวางตัวหนึ่งในป่าที่กำลังโดนเล็งปืนใส่อยู่ ชายคนนี้ชื่อว่าเอ เขาพูดนั่นกวางของฉัน แต่ว่าบีเพื่อนอีกคนที่มาด้วยกันเนี่ยก็สวน ฉันเห็นก่อนไอ้เบื้อกทว่ายังไม่ทันได้ลงมือ ชายอีกคนเนี่ยก็จ่อปืนใส่ เขาชื่อเรเบิร์นพระเอกของเรื่องครับ เขาคอยดูแลป่านี้ บีเนี่ยก็พูดอย่างสุภาพ แค่กวางตัวเดียวเองนะ และที่นี่มันก็มีเยอะมาก เรเบิร์นสวนทันที มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ก็ที่นี่เขตสงวน เขาสั่งให้วางปืน สองหนุ่มทำตามอย่างสงบ บีพูดขึ้นลอยๆครับ เรเบิร์นสวรรสัน ตอนนี้เป็นผู้พิทักษ์ป่า ใครมันจะไปคิด พระเอกก็ตอบเลย คนเราเปลี่ยนกันได้ แต่บีไม่เชื่อแบบนั้น คุณไม่มีทางเปลี่ยนน่ะทำไมพวกนี้พูดแบบนั้น อดีตพระเอกเป็นใครกันแน่ เรเบิร์นยึดปืนทั้งคู่ เขาจะคืนให้ทีหลังพร้อมกับทิ้งท้าย อย่าให้ฉันจับได้อีกล่ะ แต่พอจะขับออกไป รถเนี่ยมันก็สตาร์ทไม่ติด ซึ่งพวกบีก็ขับมาแนบข้าง เรเบิร์นจึงขอจัมแบตบีทำหน้าสะใจ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ช่วย ก่อนจะขับจากไปทันที พระเอกยกเหล้าดื่มแก้เซ็ง เขาจำต้องเดินเท้ากลับบ้าน ซึ่งก็ตั้งอยู่ริมน้ำ เรเบิร์นวางปืนเข้าที่ กล่าวทักทายเจ้าถ่อสุนัขตัวโปรด ฉากตัดมาที่อลิส ตำรวจสาวสวยในอำเภอป้ายแดงครับ ซึ่งวิทยุเนี่ยก็รายงาน ตอนนี้โรงงานกระดาษร้าง ในเขตพื้นที่สงวนซอเบล ได้กลายเป็นพื้นที่สงครามยาเสพติด อลิสมาเจอกับคาวแบล็คฮอคตำรวจท้องถิ่นที่ทำงานในเขตนี้ ในรถเขาเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ เหมือนเพิ่งโดนทำร้ายมา อลิสถามว่าครั้งนี้ไปเจอที่ไหน คาวตอบว่าแถวโรงงานมีเรื่องได้ทุกแบบจริงๆ คาวพยายามจัดการที่นั่นอยู่ แต่มันไม่ง่ายเลย บนตัวชายหนุ่มมีเลือดด้วยครับ คาวถามแล้ว เขาบอกว่าไม่มีอะไร แค่เดินหกล้ม อลิสถาม แล้วเมื่อคืนมีเรื่องไหม คาวบอกทันที ไม่มีคืนไหนที่ไม่มีเรื่อง ชายคนนี้ไม่น่าเกี่ยวกับพวกนั้น แต่ก็ไม่กล้ารับประกัน อลิสกล่าวขอบใจ เธอพาชายหนุ่มกลับเองทว่าเขาก็ทิ้งท้ายครับ ผมช่วยคุณไม่ได้ทุกครั้งนะ อีกไม่นานน้องคุณเนี่ยได้พัวพันกับเรื่องที่คุณก็ช่วยไม่ได้แน่ แท้จริงแล้ว ชายในรถเนี่ยก็คือน้องชายของอลิส เขาชื่อว่าบรูคส์ อลิสอยู่บนรถกับน้องชาย ซึ่งนั่งเบาะหลัง พี่สาวก็เอ่ยถาม เมื่อคืนเธอไปทำอะไรที่นั่นน่ะ น้องชายตอบทันที ไม่ใช่เรื่องของพี่ อลิสถามต่อ แล้วเลือดบนเสื้อล่ะ มันของใคร บรูคส์ก็ตอบ ส่วนใหญ่ก็ของผม แซมมูนบลัดมันอัดผมซะน่วม เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง ชายหนุ่มพูดต่อ รู้ไหมพวกมันทำอะไรกันบ้าง อลิสบอกทันที ไม่ว่าจะอะไร มันอยู่นอกเขตอำนาจของฉัน บรูคส์พูดต่อ มูนบลัดมันทำทุกอย่าง ยา การพนัน แม้กระทั่งขายบริการผู้หญิง ซึ่งบรูคส์เนี่ยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงบางคนครับ เธอคนนี้ไม่ใช่อีตัวทว่าพอผ่านพื้นที่นี้ ชายหนุ่มมองโรงนาข้างทาง สีหน้าเขาก็ดูกังวล และขอให้พี่สาวเลี้ยวกลับไปใช้อีกเส้นทาง อลิสบอกว่าเธอมีธุระต้องไปทำ น้องชายเริ่มขึ้นเสียงและร้องไห้ ซึ่งอลิสมาที่ป้ายของเธอ ซึ่งโดนใครบางคนขีดฆ่าครับ เธอปลดมาใส่หลังรถ น้องชายยิ้มถาม ยังคิดว่าตัวเองเหมาะกับงานนี้อีกไหม กระทั่งอลิสได้รับรายงาน มีเหตุฆาตกรรมที่ทะเลสาบ ด้านเลเบิร์น เขาได้ปริ้นกระดาษตามหาคนครับ เป็นรูปหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งก็คือลูกสาวของเขาที่หายตัวไปเมื่อนานมากแล้ว กระทั่งมีรถโรงเรียนมาที่นี่ คุณครูพาเด็กมาทัศนศึกษา ครูสาวถามทันที นี่คุณดื่มเหล้าเหรอ พระเอกตอบว่าเด็กไม่รู้หรอก ก่อนจะกล่าวต้อนรับทุกคน นี่คือเขตสงวนป่าเกวนสวอนสัน จากนั้นเนี่ยก็เริ่มอธิบาย พื้นที่ตรงนี้มีเกือบ 50 ตารางไมล์ กระทั่งเด็กคนหนึ่งถาม พ่อผมบอกว่าคุณเคยฆ่าสัตว์มากกว่าทุกคน แถมใช้กับดักแบบโหดๆด้วย เรเบิร์นตอบ ฉันก็เคยล่าสัตว์เหมือนกับทุกคนที่นี่ แต่ว่าตอนนี้ฉันหยุดแล้วเนื่องจากลูกสาวไม่ชอบ เรเบิร์นหยุดล่าเพื่อเอาขนมัน เปลี่ยนมาใช้กับดักที่ปลอดภัย จากนั้นก็เอามาปล่อยที่นี่ มันจะอยู่ได้อย่างปลอดภัย ตัดมาที่ทะเลสาบ อลิสเจอศพสาวที่ว่า หลังจากวิเคราะห์ หมอที่ชื่อบูนเนี่ยก็บอก เธอถูกทิ้งลงน้ำหลังจากเสียชีวิต น่าจะผ่านมา1สัปดาห์แล้ว อลิสเจอรอยบางอย่างที่คอเธอ หมอบูนไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวจะลองตรวจสอบดู พวกอลิสเดินสำรวจในป่า พบกับรอยหยดเลือด อลิสสั่งให้เรียกนิติเวชมา เธอเจอรอยมือเปื้อนเลือดที่ติดอยู่บนต้นไม้ พวกเขาเดินสำรวจอย่างต่อเนื่อง จนเจอปลายหอก คนที่ฆ่าเธอเนี่ยอาจล่าเธอเหมือนกับเล่นกีฬา อลิสแน่ใจว่าใช่ เธอถูกล่า ตะวันใกล้ลับขอบฟ้า เลเบิร์นซ่อมรถจนติด เขาขับมันเข้าเมือง เพื่อมาติดป้ายหาลูกสาว เธอชื่อว่าเกวนครับ อายุ 14 ปี เสร็จแล้วเนี่ยก็กลับเขตสงวน ซึ่งพวกเขาก็รอเจออยู่กับหญิงสาวอีกคนที่ชื่อว่าเดบบี้ที่กำลังตั้งท้อง ซึ่งเธอก็คืออดีตภรรยาของพระเอกครับ เรเบิร์นไม่ถูกกับเขาสักเท่าไหร่ เนื่องจากเป็นสามีใหม่ของเธอ มาถึงเนี่ยก็แซะกันทันที เดบบี้มีเรื่องอยากคุยด้วย พระเอกให้เข้ามาข้างใน ส่วนเขานั้นห้าม เดบบี้ทักทายเจ้าทอ พระเอกถามว่ามีเรื่องอะไร อีกฝ่ายก็พูดตามตรง เธอกับเขาอยากจัดงานศพให้กับเกวนสำหรับพวกเดบบี้เนี่ย เกวนเธอตายไปแล้ว 5 ปีมันถือว่านานมาก อีกฝ่ายก็นิ่งไม่พูด เดบบี้ไม่อยากจัดงานศพโดยที่ไม่มีพระเอก พระเอกจึงบอก เธอก็เป็นลูกสาวผมเหมือนกัน ผมต้องออกเสียงได้ และผมไม่ยอม เดบบี้เริ่มไม่พอใจ อย่าทำให้มันยากสิ พระเอกก็สวนเลย คุณจะแทนที่ของเกวนด้วยลูกของเขาไม่ได้ เดบบี้ก็ขึ้นเลยครับ แบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะ คุณคิดถึงเธอคนเดียวหรือไง เรเบิร์นหยิบเหล้ามาดื่มแบบไม่สน อดีตภรรยาถาม หลังจากเกิดเรื่องคุณยังดื่มอีกเหรอ พระเอกสั่งหุบปากซะ เดบบี้วางกระดาษลง แค่เซ็นตรงนี้ศาลจะออกใบมรณบัตรให้ เรเบิร์นก็ขยำทิ้งทันที เดบบี้ก็แซงครับ เธอพูด งานศพอีก2สัปดาห์ พูดจบก็จากไปทันที ด้านอลิส เธอกำลังดูปลายของหอกที่เจอบริเวณฆาตกรรม พอใช้ไฟฉายส่องดูเนี่ย ปรากฏว่ามีตัวอักษรสลักอยู่ เป็นตัว MB ครับ พระเอกนอนหลับกับเจ้าทอ ทีวีเนี่ยก็รายงานข่าวด่วน เรื่องศพหญิงสาวริมแม่น้ำ เรเบิร์นเห็นก็รีบเข้าเมืองทันที อลิสมาเยี่ยมน้องชาย ซึ่งห้องเนี่ยก็รกมาก เธอเอารูปครอบครัวมาให้ ซึ่งพ่อแม่จากไปแล้วครับ บรูคส์ก็เอามาติดไว้ อยู่ๆชายหนุ่มก็ถาม ถ้าผมทำเรื่องเลวร้ายมากๆพี่ยังจะช่วยผมไหมฝ่ายพี่สาวเนี่ยก็แอบงงแต่เธอยังไม่ได้ตอบก็มีคนมาเคาะประตูซะก่อนเป็นเรเบิร์นสถานีบอกว่าอลิสอยู่ที่นี่เขาอยากเห็นหน้าศพเด็กสาวคนนั้นเพราะอาจเป็นลูกสาวแต่อลิสไม่สะดวกตอนนี้พระเอกก็ขอร้องอลิสจึงบอกน้องชายเราจะคุยกันต่อตอนกลับมาอลิสพามาดูศพหญิงสาวทว่ากลับไม่ใช่เกวนครับพอเรเบิร์นกลับไปอลิสเนี่ยก็แอบถามหมอบูนว่ารู้อะไรเกี่ยวกับพระเอกบ้างหมอบูนตอบถ้าคุณไม่มีลูกก็คงนึกไม่ออกหรอกว่าเขาเจออะไรมาพระเอกแวะมาดื่มที่บาร์แต่อลิสเนี่ยก็ตามมาถึงที่นี่เธอเอ่ยเรื่องลูกสาวที่หายตัวไปเรเบิร์นบอกโลกนี้มันเฮงซวยอย่างน้อยก็เพิ่งเกิดกับเด็กสาววันนี้ซึ่งอลิสเนี่ยเธอเพิ่งเป็นนายอำเภอได้ไม่กี่เดือนครับยังตามคดีที่ยังปิดไม่ได้แต่เธออยากได้โอกาสพิสูจน์นั่นคือจะหาตัวเกวนให้เจอพระเอกก็ตอบเลยโอกาสที่จะไขคดีคนหายหลังผ่านไป48ชั่วโมงนั้นมันแทบจะเป็นศูนย์แต่นี่ผ่านไปแล้ว5ปีโอกาสจะมีเท่าไหร่กันเชียวพูดจบเนี่ยก็ขอไปเข้าห้องน้ำอีกฝ่ายบอกให้โทรหาได้ทุกเมื่อเธอยินดีช่วยแต่เรเบิร์นไม่มีโทรศัพท์ เช้าวันต่อมาพระเอกดูกระดาษที่ตัวเองขยำคำร้องใบมรณบัตรลูกสาวเขากำลังจะเซ็นทว่าเจ้าทอเนี่ยก็เห่าไม่หยุดสุดท้ายก็ต้องไปดูปรากฏว่าในจอกล้องวงจรปิดมีใครบางคนบุกเข้าป่าสงวนครับแต่งชุดคลุมมิดชิดแถมยังทำลายกล้องอีกเรเบิร์นหยิบปืนและตรงดิ่งเข้าป่าทันทีพระเอกเจอซากกล้องที่มันทำลายเขาเอ่ยขึ้นกลางป่าฉันรู้ว่านายอยู่แถวนี้แค่อยากจะคุยด้วยนี่เป็นเขตป่าสงวนล่าสัตว์ที่นี่ไม่ได้แต่อีกฝ่ายก็ยังเงียบกระทั่งมันปาหอกโจมตีพระเอกหลบได้และยิงสวนเขาวิ่งตามล่ามันแต่ระหว่างหลบอยู่เนี่ยมันก็โจมตีจากด้านบนครับพระเอกถูกยิงไหลเขารีบหักไม้ก่อนจะรีบวิ่งกลับขึ้นรถซึ่งนักล่าปริศนาไม่ตามต่อเรเบิร์นกลับถึงรถแต่ก็สตาร์ทไม่ติดอีกแล้วทำให้จำต้องเดินเท้ากลับบ้านทว่าระหว่างทางเขาก็เจอรถกระบะฟอร์ดคันหนึ่งไม่มีคนอยู่แต่ประตูล็อกและไม่มีป้ายทะเบียนคาดว่าต้องเป็นของนักล่าครับพระเอกทำสัญลักษณ์ไว้เขาเดินเท้าจนถึงบ้านดึงหัวหอกออกปรากฏว่าที่ปลายของมันเนี่ยเหมือนกับที่อลิสเจอเลยครับเรเบิร์นเย็บแผลก่อนจะมานั่งที่หน้าจอเพื่อหาว่ามันต้องการอะไรพอดูวิดีโอล่าสุดเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือมันกำลังล่าสาวอีกคนอยู่พระเอกรีบเตรียมอาวุธและเอาถังสีไปด้วยเรเบิร์นเข้าไปในป่าเจอรอยเลือดสาวคนนั้นแต่พอเดินลึกเข้าไปนักล่ามันก็พลางกายรออยู่จากนั้นก็เริ่มปาหอกใส่พระเอกหลบได้เขาโยนถังสีขึ้นฟ้าและยิงตามจนนักล่าเนี่ยมันโดนสีแดงครับทำให้เรเบิร์นมองเห็นชัดพระเอกรัวปืนตามแต่มันก็รีบวิ่งหนีด้านอลิสเธอมาหาจิมผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและขอให้เขาดูหัวหอกที่นักล่ามันใช้พอจิมเห็นก็บอกทันทีนี่เป็นอาวุธที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเรียกกันว่าหอกแอตแลนโตพัฒนามามากกว่า 30,000 ปีไม่มีใครใช้มันแล้วนอกจากแฟนพันธุ์แท้แต่มันผิดกฎหมายจิมสาธิตให้ดูครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องครับจนอลิสพูดคุณไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแน่จิมขอลองอีกรอบความจริงมันต้องใช้แบบนี้มันเร็วกว่า100ไมล์ต่อชั่วโมงนี่ไม่ใช่ของเล่นถูกออกแบบมาไว้ฆ่าสมาชิกในร้านของจิมไม่มีใครเคยใช้หาซื้อได้ยากและไม่มีในวอลมาร์ทแต่จิมก็แนะนำคนในพื้นที่ที่ไปถามดูได้เขาชื่อว่าแซมมูนบลัดชอบอยู่ที่โรงงานแถวซอเบลทั้งผลิตและขายจิมทิ้งท้ายให้ระวังตัว แซมไม่ชอบผู้หญิงและก็ตำรวจ เรเบิร์นพักดื่มน้ำและก็ได้เจอหญิงสาวคนนั้นพอดีครับเธอนอนหมดสติอยู่ ซึ่งที่คอของหญิงสาวเนี่ยก็มีรอยแบบเดียวกับผู้หญิงคนแรกที่โดนฆาตกรรม เขาอุ้มเธอมาด้วย อลิสถึงโรงงานที่ว่าบอกคนงานว่าอยากเจอแซมมูนบลัด เธอถามว่าเขาใช้หอกตอนล่าสัตว์ไหม แต่เพื่อนแซมเนี่ยก็บอกเลยครับ เขาไม่อยู่ที่นี่ และแซมเป็นได้ทุกอย่าง แต่ไม่ใช่ฆาตกรแน่ แต่พออลิสจะกลับสาวคนหนึ่งที่ชื่อแพตตี้เนี่ยก็ได้แอบมาบอกว่าแซมเนี่ยมีบ้านอยู่ที่ซอบิลเขาจะอยู่ที่นั่น ฟ้ามืดสนิทเรเบิร์นวางสาวคนนั้นลง เขาเปิดหลุมกับดักที่เคยทำเพื่อจะพาเธอลงไปหลบความหนาว แต่พอหันมาอีกที สาวคนนั้นเนี่ยกลับหายไป เรเบิร์นเดินตามหากระทั่งเธอเข้าโจมตีจากข้างหลัง เรเบิร์นห้ามไว้ พยายามบอกว่าผมไม่ได้จะทำร้าย ผมจะช่วยคุณ เขาพูดจนเธอสงบ จากนั้นเนี่ยก็พาไปดูหลุม ถ้าไม่ลงไปข้างล่าง เราได้หนาวตายแน่ สุดท้ายหญิงสาวก็ยอม เธอเป็นฝ่ายลงไปก่อน เรเบิร์นโยนกระเป๋าให้เธอรับ แต่สาวน้อยเนี่ยก็กลัวจนไม่กล้าทำให้ขวดวิสกี้แตก เรเบิร์นโมโหมากครับ หญิงสาวเองก็รู้สึกผิด แต่พระเอกก็บอก นี่เป็นกับดักที่โหดมาก แถวนี้มีอีกหลายจุด แต่เขาไม่ได้ใช้แล้ว พระเอกถอดถุงเท้าให้เธอใส่ ก่อนจะถามว่าพูดได้ไหม ซึ่งหญิงสาวพูดไม่ได้ เธอเขียนบางอย่าง นั่นคือชื่อตัวเอง เธอชื่อว่ามอลลี่ เรเบิร์นให้เธอนอนพัก พรุ่งนี้ต้องเดินทางอีกไกล ด้านอลิส เธอมาถึงบ้านแซม แต่ไม่มีใครอยู่ เธอจ่อปืนบุกเข้าไปเลย และก็ได้เห็นหอกเป็นแบบเดียวกันกับนักล่าคนนั้นเลยครับ ตอนนั้นก็มีคนมา อลิสจ่อปืนใส่ ทว่ากลับเป็นข่าว ทางหน่วยแจ้งว่าอลิสอยู่ที่นี่ ข่าวเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะงัดบ้านคนอื่นแบบนี้ แต่อลิสบอกมันคือเหตุอันควรเชื่อ ร่องรอยของแซมมีอยู่เต็มไปหมด เรารู้ว่าคนร้ายใช้หอก และแซมมีหอกอยู่ในห้องใต้ดิน และหัวหอกเนี่ยก็มีตัวย่อ MB สลักอยู่เหมือนกัน กระทั่งข่าวถาม แล้วน้องคุณมีหอกไหม ก่อนจะโชว์รูปสาวคนหนึ่งที่หายตัวไป แม่เธออยู่ที่โรงงานบอกว่า เธอมีปากเสียงกับชายคนหนึ่งเมื่อไม่กี่คืนก่อน และเธอบอกว่าชายคนนั้นชื่อว่าบรูคส์ เขาลวนลามเธอบรูคส์ไม่ยอมกลับ แซมเลยอัศน่วม แต่อลิสไม่เชื่อเด็ดขาด น้องเธอไม่มีทางลักพาตัวผู้หญิง ข้าวบอกทันที เราไม่ได้รู้เหมือนที่คิดว่ารู้หรอกนะ แต่อลิสยืนยันคำเดิม ข้าวจึงบอก งั้นก็ส่งตัวเขามาจะได้สอบสวน อลิสไม่พอใจเล็กน้อย เธอถามสรุปใครเป็นนายอำเภอเนี่ย แต่อีกฝ่ายก็ตอบครับ ที่นี่ไม่มีนายอำเภอ นี่คือชนเผ่าซอบิล เรเบิร์นแบกมอลลี่ขึ้นหลัง ซึ่งบ้านอยู่ห่างออกไป7ไมล์ อลิสแวะไปหาน้องชาย แต่เขากลับไม่อยู่ เรเบิร์นเดินมาไกลจนต้องพัก และเขาต้องดื่มวิสกี้ทว่ามันก็ไม่มีแล้ว เรเบิร์นเล่าเรื่องของเกวนลูกสาวที่หายตัวไป 5 ปีก่อน เขาโชว์รูปให้ดู แต่มอลลี่เนี่ยก็ไม่รู้จัก เมื่อหายเหนื่อย พระเอกก็เดินทางต่อ อลิสก็ได้รับแจ้ง เรื่อง A กับ B ร้องเรียนที่ถูกเรเบิร์นยึดปืนไป อลิสก็แวะไปเขตสงวนพลบค่ำพวกพระเอกถึงบ้าน เขาให้มอลลี่นั่งพัก วางปืนไว้หน้าประตู เขาเดินไปหยิบน้ำมาให้ดื่ม แต่เจ้าทอเนี่ยก็เห่าแปลกๆอีกแล้ว ปรากฏว่านักล่ามันตามมาถึงในนี้ครับ นักล่าได้บวกกับเรเบิร์นอยู่นาน โดยความที่เหนื่อยจัดเนี่ยทำให้พระเอกเราพลาดท่า แต่มอลลี่ก็หยิบปืนขึ้นมาทว่าเธอก็ยิงไม่แม่น และกระสุนเนี่ยก็มีแค่2นัด นักล่าจับหอกเดินเข้ามาช้าๆ และก็จัดการเธออย่างเยือกเย็น มันกำลังจะเล่นพระเอกต่อ แต่แสงไฟจากรถของอลิสก็มาพอดี เธอเข้าไปในบ้าน และก็ต้องตกใจเมื่อเห็นมอลลี่ ตอนนั้นเรเบิร์นก็จ่อปืนออกมา อลิสก็เข้าใจผิด คิดว่าเรเบิร์นเนี่ยคือนักล่าคนนั้น อีกฝ่ายพยายามบอกมันอยู่ข้างหลังคุณ อลิสหันจ่อปืนตาม นักล่ามันอยู่ตรงนั้น อลิสสั่งมันทิ้งปืนและคุกเข่าลง พระเอกเพิ่งเห็นมอลลี่ เธอเจ็บหนักมากครับ เขาบอกอลิส ชายคนนั้นเขาล่าเด็กคนนี้ทว่าอลิสก็ตกใจเมื่อได้เห็นการขยับมือของนักล่า เธอจำได้ครับ นี่มันบรูคส์น้องชายของเธอชัดๆ อลิสตกอยู่ในภวังค์สุดท้าย เธอหันปืนยิงใส่พระเอกซะงั้น บอกให้บรูคส์กลับบ้านไปซะ เรเบิร์นคลานออกจากบ้าน อลิสจ่อปืนตาม แต่ก็ถูกอีกฝ่ายหลอก เธอโดนกับดักเล่นงาน เรเบิร์นโทรแจ้งเหตุ รีบส่งรถพยาบาลมาที่นี่ มีเด็กสาวบาดเจ็บหนัก เช้าตรู่ของอีกวัน พระเอกขับรถออกมา โดยให้พวกเดบบี้มาหา เขาเสียเลือดไปมาก แต่ก็ฝืนพูด อลิสเป็นคนยิงผม ข้าวเนี่ยก็แปลกใจ เธอทำงั้นทำไม เรเบิร์นเล่าเพื่อปกป้องบรูคส์ บรูคส์เป็นคนทำ เขาคือนักล่า ข่าวเองก็สงสัยอยู่แล้วครับ เรเบิร์นขอไม่ไปโรงพยาบาล พวกนั้นจะตามหาเขา อีกด้านหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยอลิส เธอก็สั่งให้ตั้งด่านตรวจทุกถนน หาตัวเรเบิร์นมาให้ได้ แต่พออยู่คนเดียว เธอก็บ่นกับตัวเองครับ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ด้านพระเอกเขาก็เสียเลือดมาก จนคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้ว เขาจึงขอโทษเดบบี้อดีตภรรยา บอกว่าเธอคู่ควรเป็นแม่คน ส่วนคาวเองเนี่ยก็เป็นคนดี คาวตอบเลยที่นายพูดเนี่ยเพราะคิดว่าตัวเองจะตายนะสิ อดทนไว้ ไว้เย็บแผลเสร็จแล้วค่อยเกลียดกันใหม่ก็ได้ เรเบิร์นถูกพามาที่โรงงาน โดยพวกคาวเนี่ยเรียกหมอบูนมารักษาถึงที่ อาการเขาหนักมากครับเสียเลือดไปเยอะ ตอนนั้นบรูคส์ก็เดินออกมาจากโรงงาน ซึ่งคาวเนี่ยก็เห็นเข้าพอดี เขาวิทยุเรียกกำลังเสริมมาที่นี่ จากนั้นก็วิ่งไล่บรูคส์ ชายหนุ่มเข้าไปในรถที่หมอกำลังรักษาพระเอก เขาจับหมอเป็นตัวประกัน บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มเรื่องนี้ พวกข่าวก็ให้ใจเย็นก่อน นายไม่ได้เริ่ม แต่ว่าจบมันได้ แต่ถ้าว่าตอนนั้นพระเอกก็ทุบมือของบรูคส์ทำให้พวกเขาจับเขาได้สำเร็จ ลูกน้องมารายงานอลิสที่กำลังทำแผล น้องคุณถูกจับแล้ว อลิสก็รีบไปที่โรงพัก และบอกข่าวทันที ฉันอยากคุยกับน้อง แต่ข่าวเนี่ยก็ถามเลยว่าคุณได้ยิงเรเบิร์นไหม อีกฝ่ายอ้ำอึ้งก่อนจะตอบแบบไม่พอใจ นั่นอยู่ในระหว่างสอบสวนในมณฑลของฉัน อลิสย้ำอีกรอบ ฉันอยากคุยกับบรูคส์เดี๋ยวนี้ แต่ข่าวเนี่ยก็สวนเลย คงให้พบไม่ได้ ที่นี่ไม่ใช่เขตปกครองของคุณ น้องคุณมีเรื่องอยากสารภาพ และมีบางอย่างจะให้ดู ฉากตัดมาบรูคส์ก็นำทางไปยังโรงงานที่เขากลัวครับตอนที่ขับรถผ่านกับอลิสแท้จริงแล้วเนี่ยบรูคส์จับตัวแซมมาขังไว้ที่นี่บรูคส์สารภาพว่าเขาไม่รู้เรื่องของมอลลี่ข่าวเชื่อเรื่องนั้นเนื่องจากมีพยานหลายคนบอกว่าบรูคส์อยู่โรงงานช่วงเวลาที่อลิสกับพระเอกเผชิญหน้ากันไม่ว่านักล่าคนนั้นเป็นใครนั่นไม่ใช่บรูคส์ข่าวแนะนำให้อลิสพักงานระหว่างที่ถูกสอบสวนอลิสไปหาน้องที่รถชายหนุ่มเนี่ยก็ขอโทษที่ทำแบบนี้ตอนนั้นเขาโกรธแซมมากพระเอกอาการดีขึ้นเขาถามอดีตภรรยาว่าบรูคส์ถูกจับแล้วใช่ไหมแต่เดบบี้ก็บอกข่าวบอกว่าไม่ใช่บรูคส์ช่วงเวลาไม่ตรงกันพระเอกงงมากเลยแล้วนักล่ามันคือใครเดบบี้มาส่งเขาที่บ้านพระเอกเข้าด้านใน ซึ่งมันก็เละมากครับเขาใช้เวลาทำความสะอาด ด้านอลิสเขาเรียกเธอไปพบที่โรงงานด่วนไปถึงเขาก็บอกพระเอกกลับคำให้การจากที่บอกว่าอลิสเป็นคนยิงเปลี่ยนเป็นผู้ต้องสงสัยแทนอลิสตอบคนเราพลาดกันได้ทั้งสองมาพบแซมเขาคือผู้จำหน่ายหอกแอเลนเทอร์ที่นักล่าใช้มันจัดการเหยื่อพวกเขาถามช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณขายให้ใครบ้างแซมยังนิ่งอลิสช่วยพูดฉันขอโทษที่น้องชายฉันทำกับคุณเขาต้องได้รับโทษแน่แต่ว่าตอนนี้มีใครบางคนข้างนอกล่าเด็กสาววัยรุ่นอยู่แซมจึงยอมบอกครับเขาไม่รู้จักชื่อคนซื้อแต่จำหน้าได้และไม่มีใบเสร็จเพราะว่าไม่รับคืนอลิสจึงโชว์ปลายหอกที่เจอในที่เกิดเหตุแต่พอแซมดูเนี่ยเขาชมว่าเป็นหอกที่ดีแต่มันทำจากต้นสนส่วนของเขาเนี่ยทำจากต้นเบิร์ดและแซมไม่เคยสลักชื่อด้วยพระเอกเทเหล้าทิ้งทั้งหมดกระทั่งเจอขวดสุดท้ายเหล้าแดงเป็นขวดเก่าแก่ที่ไม่เคยเปิดแท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นขวดที่เขาแวะซื้อครั้งสุดท้ายที่อยู่กับเกวนครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยลูกสาวไม่พอใจเธอพูดถ้าพ่อไปซื้อหนูจะเดินกลับบ้านแต่เขาก็ซื้ออยู่ดีและพอกลับมาที่รถเกวนเนี่ยก็หายไปแล้วนั่นคือวันสุดท้ายที่พระเอกได้เจอเธออลิสแวะมาหามอลลี่ที่โรงพยาบาลเธอนอนไม่ได้สติอลิสก็รับปากว่าเธอจะปลอดภัยพระเอกแวะมาจ่ายหนี้ค่าเหล้ากระทั่งตอนออกมาเนี่ยเขาก็เจอรถกระบะฟอร์ดที่เหมือนกับของนักล่าในป่าวันนั้นพระเอกก็ขับตามเลยอีกฝ่ายแวะมาล้างรถเรเบิร์นเดินไปหารอยกากบาทที่ทำไว้ทว่ามันเป็นคนละคันกันครับอลิสที่ดูศพหญิงคนแรกเธอก็ขอดูรายงานชันสูตรเรเบิร์นนั่งอยู่หน้าร้านล้างรถหวังว่าจะเจอกระบะฟอร์ดคันนั้นและเขาก็เจอจริงๆครับพระเอกขับตามจนถึงบ้านเขาหยิบไขควงจากรถเดินย่องไปทางหลังพอดูที่ท้ายมันก็มีรอยกากบาทจริงๆเป็นรถคันเดียวกันกับในป่าแต่พอเจ้าของออกมาเนี่ยกลับเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งเรเบิร์นแปลกใจเขาถามว่าคุณมีลูกชายไหมแต่อีกฝ่ายกลับบอกว่าผมอยู่ที่นี่คนเดียวพระเอกจึงแกล้งโกหกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเจ้าของรถช่วยพ่วงแบตเตอรี่ให้ลุงเจ้าของบอกทันทีนั่นเพื่อนบ้านของผมเข้ามายืมใช้เป็นบางครั้งบ้านเขาอยู่บนเนินน่ะเรเบิร์นก็ไปที่นั่นทันทีแต่ว่ากลับไม่มีใครอยู่เขาเดินสำรวจจนได้เห็นห้องใต้ดินแล้วก็ชัดเลยครับเป็นนักล่าคนนั้นแน่เพราะว่ามีอุปกรณ์เพียบที่สำคัญเนี่ยยังมีรูปหนังสือพิมพ์ของเด็กสาวหลายคนที่หายไปหลายปีก่อนและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเกวนทว่าเสี้ยววินักล่ามันก็โจมตีเขาจากข้างหลังพระเอกกำลังจะสลบแต่ก็เหลือบเห็นหน้ามันเล็กน้อยซึ่งก็พีคเกินคาดเพราะว่านักล่าตัวจริงเนี่ยมันคือหมอบูนอลิสขอดูผลชันสูตรเธอก็เห็นรูปของหมอบูนที่ถ่ายกับลูกสาวพยาบาลบอกเธอถูกขี้เมาขับชนตายแต่ประเด็นคือชื่อของเธอครับเมลิซาบูนอลิสมองที่สร้อยคอเธอชัดเลยครับมันสลักตัว MB ซึ่งเหมือนกับอยู่ที่ปลายหอกของนักล่าอลิสนำทีมบุกไปบ้านหมอทันทีแต่ก็ไม่เจอใครเนื่องจากหมอบูนตอนนั้นเขาได้ขับออกมาแล้วพระเอกที่อยู่ท้ายรถซึ่งก็เพิ่งได้สติเขาแอบหยิบพลุไฟไปด้วยอลิสอยู่ห้องใต้ดินจนได้เห็นรูปของเกวนเธอต้องไปคุยกับเรเบิร์นหมอบูนลากพระเอกลงกลางป่าบอกให้เขาไปซะจากนั้นมันก็ใส่ชุดพรางตัวเพื่อจะออกล่าแบบที่ถนัดอลิสถึงบ้านพระเอกแต่ก็เจอเพียงเจ้าทอครับที่เห่าใส่จอไม่หยุดพออลิสมาดูเท่านั้นเธอก็เห็นเรเบิร์นเนี่ยกำลังวิ่งหนีนักล่าอยู่อลิสรีบไปที่นั่นเรเบิร์นวิ่งหนีในความมืดกระทั่งเจอหลุมกับดักที่ตนเคยทำไว้เขาหลอกมันไปที่นั่นโยนพลุไฟไปอีกทางก่อนจะเข้าโจมตีจากข้างหลัง คราวนี้เรเบิร์นเป็นต่อ เขาซัดหน้ามันแบบไร้ปราณี เปิดผ้าคลุมออก หมอบุญกระอักเลือด พระเอกถามว่าทำไมต้องเป็นลูกสาวฉันด้วย หมอบุญตอบอย่างสงบ เขาเคยเป็นพ่อที่ดี แต่เรเบิร์นเนี่ยเป็นคนขี้เมา เวนเนี่ยก็คงโตมาแบบเฮงซวย เหมือนกับเรเบิร์นนั่นแหละ เป็นตัวถ่วงสำหรับทุกคน หมอเนี่ยก็แค่กำจัดคนที่ใครคงคิดไม่ถึง พระเอกได้ฟังก็อัดเต็มแรงอีกครั้ง เขาลากมันมาหน้ากับดัก แต่อลิสเนี่ยก็มาเจอซะก่อนครับ เธอขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้ พระเอกบอก หมอนี่สมควรตายเพื่อชดใช้ให้ลูกผม อลิสขอร้องว่าอย่าทำ ฉันขอจัดการให้เขาเน่าตายในคุก พระเอกตอบเลย อย่าคุยเรื่องความถูกต้องเลย คุณมีสองทางเลือก เดินหนีไป ไม่ก็ยิงผมอีกรอบ พระเอกพูดกับหมอบูนฉันตั้งกับดักนี้เมื่อหลายปีก่อน และฉันรู้ว่าไม่ได้ชอบฆ่าสัตว์ แต่ครั้งนี้จะยกเว้นให้แก เขาปล่อยหมอบูนลงหลุม ซึ่งอลิสเนี่ยก็ไม่กล้ายิงครับ หมอบูนกระอักเลือด เขาพยายามเอ่ยถาม แกจะปล่อยฉันตายเหมือนสัตว์เหรอ พระเอกบอกทันที ไม่ ฉันไม่เคยปล่อยให้สัตว์ทรมาน พูดจบก็ปิดฝา พระเอกบอกอลิสถือว่าเราหายกัน หมายถึงที่เธอเคยยิงเขาครับ วันต่อมาพระเอกดึงกระดาษตามหาเกวนออก ทุกคนมาร่วมงานศพของเธอ รวมถึงมอลเล่ ด้านตำรวจพวกเขาเนี่ยก็ทำลายโรงงานที่บรูคส์เคยขังแซมไว้ ซึ่งข่าวก็ออกครับว่าทางการกำลังหาตัวหมอบูนที่หายไปอย่างปริศนา แต่อลิสก็รู้ดีว่าคงไม่มีทางเจอ พระเอกอยู่หน้าแม่น้ำในมือถือวิสกี้ที่ซื้อตอนอยู่กับเกวนเขาเทลงน้ำเพื่อลอยอังคารให้ลูกสาว และหนังก็จบตรงนี้ นี่คือ The Silencing 2020 ล่าเงียบเลือดเย็นครับ ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.3 เต็ม 10 คะแนน ส่วน Rotten เนี่ยนักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 20%ฝั่งคนดู 90%เลยครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ